ประเด็นที่น่าสนใจมันอยู่ในเรื่องของเงินเงินทองทองนี่แหละ ก็คือก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบว่าเอเวอร์ตันโดนตัดแต้มใช่ไหม
อือฮึ ครับ
ทีนี้คนเขาก็ไปมองคือทีมอื่นหรือแฟนบอลเขาก็ไปมองว่าฮัลโหลแล้วอะไรที่มีก่อนนั้นมีอะไรบ้างเชลซีซิตี้เชลซีไม่เท่าไหร่แต่ซิตี้อะสรุปยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
115 คดี
115
เยอะมากนะฮะ
เขา เรียกนะ115เคส
เออ
ว่าทำไมยังเงียบอยู่เขาก็มีการรายงานข่าวค่ะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมาเลยเป็นแกนนำเลยนี่เป็นสิ่งที่ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานนะคะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเป็นแกนนำกดดันให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยช่วยเร่งสรุปคดีการเงินของซิตี้และเรียกร้องให้มีการตัดสินบทลงโทษขั้นรุนแรงตามหลักการที่ถูกต้องก่อนเปิดฉากฤดูกาล 2024-2025 ก็คือตอนนั้นที่เขาพูดกันที่รออยู่เนี่ยว่าจะลงโทษอะไรก็คือเรื่องของการที่ทำผิดกฎการเงิน financial fair play นะคะ
อืม อือฮึ ครับ อืม ครับ
ที่ขาดทุนคือตอนนั้นเอเวอร์ตันโดนอะไรขาดทุน3ปีใช่ไหมเกิน105ล้านแต่ของซิตี้เนี่ยผิดกฎการเงิน115ข้อหาตลอดตั้งแต่ปี
ใช่ โห
2009 นะคะแล้วก็มีฤดูกาล
ครับ
2017-18 ในช่วงที่ท่านชีคมันซูเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสรแต่ทำไม
อืม เป๊ปมาแล้วด้วย
แล้วก็คือเหมือนกับว่า คนก็ต้องข้อสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมอย่างเอเวอร์ตันตัดสินเร็วเชียว
อืม
เนอะเอาใช่ปะ
นี่ไง
แต่เอานี้มองให้แฟร์กับซิตี้ก็ต้องมองว่าอาจอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเอเวอร์ตันมันชัดเจนมันเป็นอยู่บนงบถูกไหม
เห็นตัวเลขแดงชัดมาก
เห็นตัวเลขชัดว่ามันแดงแดงแดง3ปีเกิน105ล้านตัดเลยเหมือนที่ลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะตอน จอร์จฮีเลตอ่ะ
ทอมฮิก อืม
ปีที่ก่อนจะมาเปลี่ยนมาเป็นจอห์น W. เฮนรี่อ่ะ
ครับ
อันนั้นก็คือตัวแดงเห็นชัดว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุนติด
อืม
Royal Bank of Scotland ยังจำได้เลย
อืม ครับ
แมนมาแล้วก็คือเตรียมพร้อมโดนตัดแต้มถ้าขายทีมไม่ได้วันนั้น
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นตัวแดงชัดเจนไงแต่อย่างกรณีซิตี้มันมีการสอบสวน
ครับ
มันไม่รู้ว่าไอ้115ข้อหาข้อไหนต้องปัดตกข้อไหนจริงข้อไหนหนักสุด
อืม
อันนี้ถ้ามองให้ยุติธรรมนะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทำไมถึงใช้เวลานานแต่นานเกินไป
เพราะนานนาน
ก็นานไปเพราะว่า115ข้อหามาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วไหมรู้สึก
โหมาแบบ คนช็อกอ่ะเพราะว่าแจ้งข้อหาแบบกลางคันอ่ะ
นานแล้วอะ ใช่น่าจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่คือหรือกลางฤดูกาลที่กลางปีที่แล้วประมาณนั้นอะแต่มันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว
กลางซีซั่นเลย ใช่ แล้วพูดตามตรงนะคนที่นู่นเขาก็สงสัยเหมือนกันแหละสงสัยอะไรไกลตัวหน่อยพูดได้เขาคงไม่ฟ้องเรายกเว้นแฟนแมนซิตี้มาฟ้อง
<laughs>
ก็คือคนอังกฤษเขาสงสัยแหละว่าแมนซิตี้อ่ะ ไปอุดคดีได้ยังไง
อ๋อ
พูดแบบนี้เลย
ไม่ทนายเขาเก่ง เราว่าพรีเมียร์ลีกจะทำอะไรก็ต้องระวัง
115 คดี ผมว่าไม่ใช่ทนายหรอกไม่ใช่รอยัลเป็นมันนี่
<laughs> นี่นะไม่ได้พูดนะ <laughs> นี่นะไม่ได้พูดนะแต่ก็ตั้งข้อสงสัยได้ไม่ผิด
เอเวอร์ตันไม่มีตังค์ยัดไง เสี่ยงแล้วพูดคำนี้
แต่ทนายเขาเก่งจริง ทนายเขาเก่งจริง
แฟนแมนซิตี้อย่าเพิ่งเกลียดผมนะอันนี้คือข้อสงสัยของคนที่นู่นนะครับ แต่ว่าอย่างว่าผมคุยกับฝั่งแมนยูไงฝั่งแมนยูเขาก็อาจจะใส่สีตีไข่ซิตี้ก็ได้
ก็ว่าไปแต่ทนายเขาอันนี้อีกอันหนึ่งที่เนี่ยมานั่งคิดนะคิดว่าทนายซิตี้เองก็ต้องจ้างแบบระดับแบบตัวเป้งๆอ่ะเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกจะขยับทำอะไรก่อนจะอะไรกับเขาอ่ะมันก็ต้องแบบ
เดี๋ยวเสี่ยง
เนอะป่ะพี่จะฟ้องป๊อปพี่ต้องรู้แล้วว่าป๊อปมีอะไรบ้างป๊อปไม่งั้นป๊อปก็จะฟ้องกลับพี่
ก็มีโอกาส
เวลาโดนก็เนื้อว่าโดนแบบโอ้โหหนักอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คง
เอาอย่างนี้ดีกว่าคนดูอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยแมนซิตี้เขาไปขาดทุนตอนไหนนะครับ Financial Fair Play หรือกฎการเงินพรีเมียร์ลีกเนี่ยให้แยก2ฝั่งนะ
ค่ะ
FFP คือยูฟ่านะ
ค่ะ
ซึ่งกฎการเงินพรีเมียร์ลีกคือ FA
อืม
นะครับแมนซิตี้เนี่ยโดนทาง FA
ค่ะ
นะครับว่าคุณมีการ เอาเงินเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวา
อืม
อย่างที่เราเคยอธิบายง่ายๆเอทิฮัด
ก็ <laughs> อธิบายเคสนี้ก็ได้เอทิฮัดเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น สมมุติว่าท่านชิคมานซู มีธุรกิจร้านอาหารเนี่ย 1,000 แห่ง
อืม
ซึ่ง1,000 แห่งนั้นเนี่ยมาสนับสนุนเต็มเสื้อของแมนซิตี้เลยและนับว่าเป็นสปอนเซอร์แล้วเอากำไรที่ได้ตรงนั้นไปซื้อนักฟุตบอลเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาตรวจ สอบได้ไงแต่ว่าเขาจะเอาผิดแล้วเอา
อืมอืม
สายการบิน หรือว่าจะเป็นธุรกิจอย่างอื่น
อืม
ในบ้านเขาเนี่ย
อ่า
มันก็เยอะมากเลยนะฮะจริงๆมีคนมีสื่ออย่างเทเลกราฟเคยเปิดเผยอ่ะ
ค่ะ อืม
39 บริษัทมั้ง
อืม
ที่สนับสนุนเรือใบสีฟ้าและเป็นหนึ่งในเครือของเจ้าของเขาอะ
เป็นเครือ ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็ชัดนะไม่รู้จะชัดยังไงแล้วนะเอาจริงๆนะ
ก็ไม่
เขาถึงบอกกันนะว่าแก้ว่าไปลงโทษกับเอเวอร์ตันเนี่ยมันเหมือนมันตีเด็กอะ
ก็ไม่รู้ ว่าจะยังไง เออแล้วเอเวอร์ตันก็ไม่มีไม่รู้จะ
แทนที่มันจะฟาดตัวใหญ่ไง
มีปากมีเสียงอะไรเดี๋ยวจะโดนฟ้องอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเนี่ยล่าสุดเดี๋ยวมีสเปอร์อีกอะไรเดี๋ยวมีข่าวออกมา
สู้อะไรได้อะ สเปอร์เดโฟโหคดีมันเล็กคดีหมู่มากไอ้เรื่องไอ้เนี่ย
อืม
ถ้าตัดแต้มสเปอร์ได้นะผมจะยกมือไหว้ผมพูดเลย
แต่เหมือนแบบเออ
<laughs> เรื่องเดโฟอ่ะ
ใช่ก็แต่ก็เป็นข่าว
เอาไหมผมว่าสเปอร์รอด
รอดไม่น่าโดนหรอกมันเป็นเรื่องแต่ส่วนใหญ่เวลาข่าวรายงานเขาต้องให้ตกใจไว้ก่อนไงด้วยการเป็นแบบแม็กซิมัมเนอะปะ
เอาจริงๆผม แจ้งใหญ่ไว้ก่อน
สูงสุดที่จะโดนลงโทษคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างผมพูดในมุมแฟนทีมที่ผมเชียร์เลยก็ได้แมนยูไนเต็ดเงี้ย
นะคะ
ยูฟ่าอย่างเงี้ยก็ได้แค่ปรับเงิน
อืม
ถามว่าแมนยูเนี่ย ใช้เงินกับฮอยลุนไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ
อ่า
ก็ใช้เพื่อเอาเงินอนาคตเอามาหมุน
ก็ใช้ อืม
ถามว่าจริงๆผิดไหมผิด แล้วไม่โดนเนี่ย
อืม
แต่พอมกราเนี่ยฮะแรกๆก็จะใช้นะจะซื้อนู่นซื้อนี่นะ
ตอนนี้เริ่มเบรกละ
อันนี้เบรก
เริ่มแบบเอ้ยดูเขาเอาจริง
อันนี้เราก็พูดถึงความตามความเป็นจริงว่าทำไมเบอร์ลี่โดนทำไมเอเวอร์ตันโดนก็เพราะทีมเล็กไง
ค่ะ ใช่
เนี่ยครับความยุติธรรมบางทีมันก็ไม่ค่อยมีนะถูกป่ะ
<laughs> อ่ะว่าไปว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเรื่องนี้จะยังไงเพราะว่าคือสื่อก็เล่นข่าวแหละกดดันอยู่เหมือนกัน